เอายังครับ
เอาแล้ว
สวัสดีครับ
<coughs> สวัสดีครับ
MC2
ครับผมเซ็นแบบไม่ได้
เป็นแบบไม่ได้
<laughs>
ผมไม่ใช่วิศวกรโครงสร้างไม่ใช่อะไรเลย
ครับ
เรียนจบปั๊บค้าขายด่วน
<laughs>
<laughs> ไม่ได้ตรงสายที่เรียน
เอามา
วันนี้เรามามีดช่างช้าง
มีดสังสางมีดไทย
ช่างช้าง volume 3แนะนำกันไปเยอะแล้วตอนนี้แกตัดตัวใหม่มาแกทำตัวเล็ก
อ่า อ่า
โอ้ยมาอย่างนี้หน้าตาคล้ายๆทิงเซียกเลย ลิซิแลนก็ได้
อืม
นะ
อืม
กูมีแรงบันดาลใจมานะมันอาจจะเป็นดีไซน์ที่
อืม เฮียครับแรงบันดาลใจกับก๊อฟมันคล้ายกันไหมครับ
อ๋อไกลกันมากครับ แรงบันดาลใจ
<laughs> โอเคแรงบันดาลใจ
โอเค เลยมาเป็นอย่างนี้นะครับ
ครับ
อีกตัวหนึ่งมันคล้ายๆ Spyderco รุ่นเก่านี่แหละ ผมจำชื่อรุ่นไม่ได้เป็นมีดใบตายนะครับหน้าตาก็ประมาณนี้
อ่า
เหล็กเป็น SK5
ครับผม
เหล็กญี่ปุ่น
ครับผม
คือช่างช้างเนี่ยเขาเอาเหล็กมาเป็นแผ่น
ครับ
ตัดเลเซอร์ เอาไปชุบซึมออกมาปาดคมเป็น
ใช่ครับ
convex อย่างนี้โค้งๆอย่างนี้นะครับมีความคมสูง
ครับ ครับ คือยังไงครับไปคมบนยอดมะพร้าวเลยยังไงครับคมสูง
ขึ้นสนิม <laughs> คมมันสูง
<laughs>
อ้าวนี่นะครับ มันมีความคมที่ดีคุณภาพตามราคา
ครับ จ้า
ไม่อาจจะไม่ใช่มีดสะสมไม่รู้นะใครจะด่าอะไรผมไม่รู้ผมมองมันเป็นมีดใช้งานเพราะดีไซน์เขาใช้แบบโอเคอะเหมาะกับการใช้งาน
จ้ามีดใช้งานอ่ะ เออ ฟูแทงใช่ไหมเนี่ย
เป็นฟูแทงเลยขึ้นมาอย่างนี้ด้ามไม้อะไรไม่ได้ถาม
ฟูแทงแล้วไม้ประกบ อ่า
นะครับก็ตอกหมุดตอกอะไรมาอย่างนี้
ไม้จำปาปิดฝาโลง
โอ้โห นอนกลางคืนนี่สั่น
เออ
<laughs> นอนไม่หลับไม่ใช่เมียตีพลาดหายใจยาก
<laughs>
ตื่นเช้ามาอุ้ยเอามีดไปคืนช่างดีกว่าวะ <laughs> อีกวันมารู้เมียตีพลาดแล้ว เอ้าแกทำซองมาแล้ว
นั่นไง
เป็นซองหนัง
สองภาพยนตร์
ซองภาพยนตร์ไม่ใช่เป็นตัวอะไรที่คลอดออกมาพิเศษหรอกมันก็เป็นหนังธรรมดาเป็นไวนิลมั้งดูที่ดูเป็นไหม
นั่น
ไวนิลมั้ง ผมไม่รู้หรอกผมไม่ถนัดหนัง ผมถนัดหนังผู้หญิงอย่างเดียวอุ้ย
หนัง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 
ข้าวหอมข้าวหอมอย่างเงี้ยผู้หญิงผมถนัดเลย
<laughs> หนัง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 
ก็เป็นซองหนังนะครับคือทำให้มันมีซองพอใช้ได้
อืม
เฮ้ยพี่ไม่ชอบซองงี้ซองใครเด็กไหมมีไหม
นั่น แต่เพิ่มตังค์หน่อยนะ
อย่างนี้1,500 มีเท่าไหร่มี1,900เอาปะล่ะ
เออ เออ เออเอาซองให้เนี่ย
ถ้าเอาเดี๋ยวจะทำให้
เออ
เอามา 1,500นะแต่มีดก็ว่ากันไปใช้แล้วก็ไม่ต้องดูแลรักษามากนะครับแต่มันขึ้นสนิมต้องดูแลต้องพ่นต้องอะไรนิดนึงนะครับเหมาะสำหรับมี
อืม อ่า อืม แต่น้ำหนักมีดดีน้ำหนักมีดดี
ดที่ใช้แล้วก็เก็บไว้ในกล่องในลังแล้วกัน
อืม
นะครับอาจจะไม่ใช่มีดโชว์ แกถนัดมีดใช้เหล็กก็คุณภาพดีน้ำหนักดีราคาไม่แรงมาดูได้ที่นี่นะครับแล้วทุกซีรีส์ที่ช่างช้างออก
ครับผม
ก็จะมีที่นี่
ว่าง่ายๆว่าใครเป็นแฟนพันธุ์แท้ช่างช้างมาถามหาที่นี่
นะครับ มาถามหาที่นี่แล้วกันตัวไหนมีไม่มีอะไรเดี๋ยวจัดให้
เอ อเดี๋ยวไว้เดี๋ยวไว้พอมีครบๆจะจัดตู้ช่างช้างให้เลย
เอ้ยใกล้แล้วใกล้แล้ว
เออใกล้แล้วเดี๋ยวจะจัดตู้ช่างช้างให้
พอวางปั๊บขายวางขายอ้าวเฮียไม่เต็มนะดิ เอาเป็นว่าแกมี2ตัวนี้มันมีอีกตัวหนึ่งขายไม่ทันมันหมดไปแล้วนะครับก็2ตัวนี้หลักๆที่ยังพอมีอยู่
อ่า อ่า
แต่ว่าอย่าให้หลุดเมษาแล้วกันผมว่าก็ไม่มีแล้ว
อ่า
ถ้ามาหลอดหน้าเป็นยังไงไม้อาจจะเปลี่ยน
จ้า
แต่พวกนี้เป็นงานตัดเลเซอร์อยู่แล้วไม่มีปัญหาแต่ไม้อาจจะเปลี่ยนแกไปได้ไม้อะไรมาอะไรเงี้ย
จ้า นั่น
ไม่ต้องถึงกับลำไผ่นะช่าง <laughs> มาเป็นลำไผ่เลยนะสนใจมาดูที่นี่แล้วกัน
อ่า
งานดีคุณภาพดีอุดหนุนคนไทยคนไทยทำได้
MC2
MC2 ดีครับ
นั่นแน่ ชอบด้ามนี้ว่ะ เออ